โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ถวายงาน ครับเป็นน้ำสงประทาน ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระน้ำสงประทานลงในหงเงิน ขอพวกเราประนมมือน้อมจิตสงบนิ่งดี ขอน้อมจิตอธิษฐานในเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ให้มวลข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้อายุยืนชื่นสุขเทิน อับผลทุกคนเทิน ลมบุญลมบารมีนี้หลวงพ่อเจ้าคุณสมครอง เจ้าพระคุณสมเด็จประทานพรให้พวกเราอายุยืนชื่นชีวิตเชียงใหม่ก็ดี ท่านณรงค์ทรงอารมณ์และคณะศรัทธาเราท่านทั้งหลายนะครับ
เอาตรงนี้เลยอันนี้มนต์
นะครับ เจ้า
ยันโต โพธิยา
ดนตรีบรรเลงเพลงมหาฤกษ์ครับ
สัจยานังนันติวัฒโน เอวังตวังวิชโยโห หิชย รังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนังคาตังสุมังคลังสุปา ทังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปเน ทิ ปทาทินัง